เรื่องสำคัญนะ ถ้าผมขายอันเนี้ย คุณระวังให้ดี
แต่ว่า
เพราะว่าผมลง mini ramp แล้ว ผมขึ้นไม่ถึง อย่าอย่าปรับให้มันแน่นเกิน เพราะว่าที่สำคัญเลยอ่ะ ถ้าถ้าขึ้นแรมไม่ถึงอ่ะ แล้วแล้วล้มอ่ะ มีโอกาสเสี่ยง คางฟาดได้ ผมเคยฟังคางฟาดแล้ว
โอ้เจ็บไหมแตกปะ
เจ็บมาก
อะไรมาขึ้นไม่ถึง
เหตุผลของการเป็นนักกีฬา ใครๆก็พลาดได้
อืมใช่ถูกต้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ใครที่ชอบ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
กดซับสไครบ์
กด subscribe กดคอมเมนต์ กดทุกอย่างเลย บ๊ายบาย